อร่อยมากลองทำนะคะ โขลกรากผักชีพริกไทยกระเทียมค่ะ มีเห็ดดำทัดคันตะแรนที่เราผ่าตรงกลางล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ กะหล่ำปลีซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ และแครอทค่ะ ไปดูวิธีการผัดไส้ปอเปี๊ยะค่ะ ผัดสามเกลอลงก่อนนะคะ เอาให้หอมค่ะ เราจะไม่ปรุงรสด้วยซอสนะคะ การปรุงรสด้วยซอสจะทำให้ มีน้ำเยอะ ไส้ปอเปี๊ยะจะมีน้ำค่ะ รากผักชีพริกไทยกระเทียม ผัดแค่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราทำกินกับฝรั่ง ฝรั่งจะฉุนพวกเรียกว่าเครื่องปรุงรสของอาหารไทยมากๆเลยค่ะ ทำไปให้เพื่อนฝรั่งกินด้วย เท่านี้พอนะคะ ใส่กะหล่ำปลีค่ะ เพราะว่าสุกยากสุดนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยเราอาจจะใช้ หน่อไม้สับก็ได้นะคะ หน่อไม้หั่นเป็นชิ้นๆก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะไส้เห็ดนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อย แต่ไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะ ไม่ใส่ซีอิ๊วขาวใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะทำให้ไส้มันเปียกแฉะเกิน แล้วมันจะไม่กรอบนะคะ เวลาเราทอด ความกรอบจะไม่นานค่ะ ตอนนี้กะหล่ำปลีเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่เห็ดเลยค่ะ เป็นเห็ดดำทรัตคานตาเรลนะคะ ลืมบอกไปว่าต้องมีวุ้นเส้นด้วยนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ แค่นี้น้ำก็เยอะแล้วนะคะทุกคน พยายามผัดให้แห้งค่ะ น้ำจะออกมาจากเห็ด อ่อนเค็มนิดหน่อยปรุงรสด้วยเกลือ ใช้เกลือชมพูค่ะ น้ำเยอะมากเพราะออกมาจากเห็ด เวลาเราผัดไส้นะคะ เราต้องใช้ไส้แห้งๆเท่านั้นเลยค่ะ วันนี้ไส้ของเราจะไม่กรอบ เอ้ย เรียกว่าอะไรดีล่ะ ทอดแล้วจะไม่กรอบนานนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะค่ะทุกคน น้ำที่ออกจากเห็ดและผัก เสร็จแล้วนะคะ ผัดอีกนิดหน่อย นี่คือไส้ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะไส้เห็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อแล้วเดี๋ยวชิมกันนะคะ ถึงเวลาห่อปอเปี๊ยะไส้เห็ดค่ะ เราใช้ปอเปี๊ยะไซส์กลางนะคะ 40 แผ่นต่อ 1 แพ็ค แล้วเราจะห่อแบบไส้เยอะๆ ทุกคน อันนี้เรากินเองนะคะ เป็นคลิป เป็นปอเปี๊ยะที่เราซื้อมาสำหรับห่อไปให้เพื่อนชาวโปแลนด์ด้วยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเมืองนอกเนี่ยจะเป็นแผ่นแช่แข็ง พอเราซื้อมาใส่ตู้เย็นแล้วเราต้องรีบทำนะคะทุกคน เอาไว้นานก็แผ่นจะแห้งแล้วมันจะห่อไม่ติดค่ะ ใส่ไส้เยอะๆ เลย ทำกินเอง เป็นปอเปี๊ยะไส้เห็ดดำนะคะ ทรัตคานตาเรลค่ะ แล้วค่อยทอดตอนเช้า เอาน้ำใส่ตรงปลายนะคะ ทอดตอนเช้าก่อนไปทำงาน เขาก็จะกรอบได้นิดหน่อย ว่าจะเอาใส่ไส้หนาๆ ลืมไปว่าไส้เราไม่ค่อยแห้งค่ะ นี่จ้า ปอเปี๊ยะของเรา เดี๋ยวจะห่อไปให้คนแก่ที่อพาร์ตเมนต์กินด้วยนะคะ คนที่เขากินเห็ด แล้วก็เอาไปแบ่งเพื่อนชาวฝรั่งเศสค่ะ ไส้ยังไม่หายร้อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราชิมกันค่ะทุกคน ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวทอดชิมสัก 10 ชิ้นค่ะ แล้วก็ทอดไปแจกคนแก่ที่อพาร์ตเมนต์กันด้วยนะคะ ให้คนละห้าพอค่ะ ห่อหนึ่งเราจะได้แค่ 40 ชิ้นนะคะ นี่ ห่อเสร็จแล้วนะทุกคน ก็หนึ่งถาดนี้เอาไว้ทอดกินวันหลังค่ะ ส่วนอีกหนึ่งถาดประมาณ 20 ชิ้น เดี๋ยวเราทอดชิม แล้วก็เอาไปแจกคนแก่แถวนี้ เราเหลือไส้ห่อได้อีกประมาณ 10-20 นะคะ แต่ว่าแป้งเราหมดแล้ว แผ่นเราหมดแล้ว เดี๋ยวซื้อแผ่นมาห่อเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือห่อเกี๊ยว เฮ้ย <laughs> ปอเปี๊ยะของมาดามบ้านนาสวีเดน ไส้เห็ดค่ะ ได้เวลาทอดปอเปี๊ยะค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะทุกคน ไปเลย ชิมปอเปี๊ยะไส้เห็ดดำสวีเดนกันค่ะ ลุย ชิมปอเปี๊ยะกันนะคะ <laughs> เย็นหรือยังเถอะ นี่ปอเปี๊ยะไส้เห็ดดำค่ะ น้ำจิ้มไก่ ตราพันท้ายนรสิงห์ ผักกะหล่ำปลี อร่อยมาก ลองทำนะคะ ไส้แห้งๆ อยู่นะ สำหรับวันนี้นะคะ อิ่มอร่อยกับปอเปี๊ยะไส้เห็ดดำทรัตคานตาเรล รอชมเมนูเห็ดเมนูอื่นๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปอเปี๊ยะไส้เห็ดดำ